แล้วเราก็ชิมรสชาตินิดนึงนะครับ สวัสดีครับวันนี้ ผมมาสอน ทำเมนูกบผัดพริกแกงนะครับ วัตถุดิบเราก็มีกบนะครับผมวันนี้ผมใช้กบสามตัวนะครับ แล้วก็ มีพริกกระเทียมพริกแกงแดงนะครับผมแล้วก็เครื่อง ผัดเผ็ดนะครับผมเครื่องผัดเผ็ดนี้เราไปซื้อที่ตลาดก็มีนะครับเขาจัดไว้ให้เรียบร้อยนะครับก็จะมีพริกไทยเม็ด มีพริกหยวกมีเนี่ยครับมีกระชายมี นี่แล้วก็สุดท้ายใบยี่หร่าครับ อ่าขั้นตอนแรกนะครับ เราเอากบที่เราทำไว้แล้วนะครับผมมาสับนะครับ นี้อยู่ที่คนชอบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะครับผม ได้ตามที่ชอบเลยครับ แต่ถ้าเราทำชิ้น ใหญ่ไปมันจะไม่น่ากินนะ อ่าเราสับแบบนี้เลย มันก็จะกินได้ทั้งกระดูกนะครับ แล้วก็พักไว้ครับ ตัวต่อมา เราสับ กบเสร็จแล้วเราก็มาตำเครื่องผัดกันนะครับมีกระเทียมครับ กับพริกครับผมใส่ลงไปเลยครับ อย่าลืมใส่เกลือด้วยนะครับผมเวลาตำมันจะไม่ได้กระเด็นนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาพริกแกง หนึ่งช้อนโต๊ะที่ใส่ไว้นะครับผมใส่ลงไปตำใส่เลยครับ ตำให้เข้ากันครับผม มาเราก็จะได้ พริกแกงผสมพริก แล้วก็เตรียมไปผัดกันครับ ผสมก็จะได้แบบนี้นะครับ นะครับ ได้แล้วนะครับเอา พริกลงไปผัดเลยครับ ผัดให้หอมเลยนะครับ น้ำมันมันน้อยไปหน่อยนะครับ อีกนิดนึง ด้วย ได้แล้วนะครับต่อไปเอากบลงไปผัดเลยครับ ถ้าใครชอบมีน้ำก็เติมน้ำนะครับถ้าใครไม่ชอบเติมน้ำก็คั่วไปให้มันแห้งไปเลยนะครับ ผงชูรสนะครับครึ่งช้อนโต๊ะครับ ผงรสดีหนึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำตาล สองช้อนโต๊ะนะครับ ปลานะครับหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับซีอิ๊วขาวใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับผมใส่น้ำมันหอยไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ครับมีกระชายครับ ใส่ลงไปสองหยิบมือนะครับ พริกไทยเม็ดนะครับ ตามด้วยใบมะกรูดฉีกเลยนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับผม แล้วเราก็ชิมรสชาตินิดนึงนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับใบยี่หร่าครับผม ก่อนเราจะปิดไฟยกลงไปใส่จานกันนะครับ ใบยี่หร่าเพิ่มความหอมดับกลิ่นนะครับ คนไปเลยครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ